ตอนเช้าก็เลย
นี่นะแม่เสือพาไปแข็งแรงขึ้นนะคะ
ตื่นมาอย่างสดชื่นแจ่มใสนะฮะ ผลข้างเคียงนะครับที่มึนๆเบลอๆก็ค่อนข้างดีขึ้นแล้วนะครับผม
อืม ทานข้าวก็ได้เยอะนะคะ คุณแม่แข็งแรงมากนะคะ เอฟซี
ทำธุระส่วนตัวนะครับพี่เสือก็ เช็ดตัวนะครับ
แข็งแรงมากเลยนะคะ
ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็นั่งดู YouTube นะฮะ
ลูกชายก็
แล้วก็เดี๋ยวรอคุณหมอมาตรวจแล้วก็ทานข้าวเช้านะครับผม
ดูแลแม่เป็นอย่างดีนะคะเอฟ ซี มาดูเสือพาไปดูแลแม่ดีมากมากเลย อืม
ทานได้หมดเกลี้ยงเลยนะเอฟ
แม่ก็กินข้าวได้เยอะนะ
ซี ทานข้าวต้มเสร็จก็มีผลไม้นะครับผมที่พี่เสือได้
กินข้าวได้เยอะมาก
ซื้อไปจากห้างบิ๊กซีเมื่อตอนช่วงหัวค่ำเนาะก่อนที่จะ เข้าไปที่โรงพยาบาลนะฮะ
ไม่ไหว
แต่กินของไปมันเรอเอา เหล็กมันเยอะ
จะลงมา
ฮะ
ที่ทำลงมาไหม
ให้ลง
นะทำลงมาไหม
ดิ้งมือทำดีก็ได้ตัว
ว่าเล่นเธอจะตอบ
เวลาเท่าไหร่นะ หนูเอ็ดโมงครึ่งจะเที่ยงอะไรเออ
ภาพส่งมาเป็นร้อยเป็นพัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ส่งกำลังใจมาให้แม่ขอบคุณมากากค่ะ
สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายโมงนะฮะ เสือก็จะทานข้าวเช้านะฮะ หลังจากนั้นก็จะกลับไปนอนที่โรงแรมนะฮะ วันนี้หน้าไม่ค่อยโทรมเพราะว่าเมื่อคืนนี้นอนไป สองชั่วโมงนะฮะช่วงประมาณสักตีสองถึงตีสี่นะ อย่าขึ้น
อืม
จะลุก
อืม
ลุกทำไม
ไม่อยากกินนอนนอนนอน
กินไม่อร่อย
เยอะอืม ทำมันพอพอกิน
แข็งแรงมาก แม่แกแข็งแรงมากนะ เอฟ ซี แต่อยากนั่ง
อย่างนี้มาอย่างนี้ตาม
เป็นคนแข็งแรงมากๆเลยนะคะ อยากกินส้มเสือพาไปจะป้อนส้ม
เอา
แกกินเอง
อืม
อยากกินสับปะรดก็ไม่ได้กิน
หวานไหม อืม
ไปใส่เม็ด
อร่อยไหม
ไปใส่เม็ด
อันนี้พอดี
ฮะ
ถุงอ่ะถุงไปใส่เม็ด ถุงขยะ ไม่ อืมเอาออกทำไม
อ๋อก็ใส่ไปเถอะ
อยากเยอะเลยทำไม เอามา
ถุงเก่าแหละ
อืม
โอ้
เอาอันนี้แหละไม่เป็นไร
เอาถุงใหม่เลย อันนี้ก็ไปใส่โอ่งอย่างเดียว
แต่มาเป็น ใส่ผ้าไม่ด้วย
อืม ลูกลูกชายน่ารักมาก ดูแลแม่เป็นอย่างดี อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
อ่า
สับปะรดไม่มี สับปะรดไม่สุกเขาก็เลยไม่ได้ปอกให้ ก็เลยเอานี่แทน
อย่าขึ้น
อืม
จะลุก
อืม
ลุกทำไม
ไม่อยากกินนอนนอนนอน
กินไม่อร่อย
เยอะอืม ตอนนี้คอคอคอกิน
แข็งแรงมาก แม่แกแข็งแรงมากเลย เอฟ ซี แต่อยากนั่ง
อย่างนี้นะอย่างนี้
เป็นคนแข็งแรงมากๆเลยนะคะ อยากกินส้ม
เอา
เสือพาไปจะป้อนส้ม แกกินเอง
อืม
อยากกินสับปะรดก็ไม่ได้กิน
หวานนะ อืม
ไว้ใส่เม็ด
อร่อยไหม
ไว้ใส่เม็ด
อันนี้พอดี
ฮะ
ถุงอ่ะถุงไว้ใส่เม็ด ถุงขยะ ไม่ อืมเอาออกทำไม
อ๋อก็ใส่ไปเถอะ
อยากเยอะเลยทำไม เอามา
ถุงเก่าอะไร
อืม
โอ้
เอาวันนี้แหละไม่เป็นไร
เอาถุงใหม่เลย อันนี้ก็ไปใส่โอ่งอย่างเดียว
แต่มาเป็น ใส่ผ้าไม่ด้วย
อืม ลูกลูกชายน่ารักมาก ดูแลแม่เป็นอย่างดี อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
อ่า